เมื่อวานเขามาให้ย <exercises> ังอยู <geliyor> ่นีนเอ่อมื่อนีนเขาจะมาสำรวจพื้นที่ป่าไม้เพื่อการอนุรักษ์แล้วก็เพื่อคนเฮาจะออกเดินทางเฮาต้องได้เกียมอุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆเพื่อสะดวกในการเก็บกรำข้อมูล บบจะเป็นมีดปึ้มผ้าไม่เม็ดแล้วก็เสื้อฟางต่างๆเข้าในหน้าเวียงงานมอเองสบายตอนเช้านะมือนี้เป็นมือทำบยศตรณยากาศก่อนออกเดินทางไปกิจกรรมมือทับยเบ่งไปสภาพรวมเลยความมันความมวลก่อนออกภักสนามมือทำบยศเนาะนี่ Mãe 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 เดินไปแล้วไปไปไปต้องได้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  พ่อเจ้าขอแนะนาตัวเนาะซื้อท่าคาใส่มาจากแดนสว่างเมืองลงสว่างแขวงลงสว่างเนาะมาเฮหตยังอยู่นี่เอ่อมื้อนี้เฮาจะมาสำรวจพื้นที่ป่าไม้เพื่อการอนุรักษ์แล้วก็เพื่อการจัดสรรป่าไม้แล้วก็เพื่อการท่องเที่ยวเราฮู้สึกอะไรโอ้เมื้อนี้ฮู้สึก<า>ว่ามีความภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจหลายที่ได้มาลงภาคสนามซองนะครั้งนี้เนาะแขทุ่ใต้กวนที่แข่ง นี่ก็คือบรรยากาศหลังจากเขาได้สำรวจป่าเร็วๆเราจะมาเตาฮ่มกันเพื่อจัดสถานที่เพื่อกินข้าวสมคีกันเบิ่งแต่ละคนหน้าจืดหน้าเหี่ยวปานเขาคุกบ่ได้กินข้าวประมาณสามเดือนนี่แหละ เบิ่งแต่ละคนก็คึกคืนพากันจับสถานที่เบิ่งแต่ละคนไปกับบ่มีอารมณ์ความอึดความเมื่อยแต่กับมวนไปน้ำกันหลังจากพวกเขาได้กินข้าวเป็นทีเหยบหอยเร็ๆเขาก็พากัน ยางลงเพื่อลิ้นกิจกรรมและพักผ่อนยอนใจอยู่ในบอ่อน้ำออกบริเวณหัวตัดกวงสีใส่สู้สู้ใส่สู้สู้ 哎呦！你眼睛都蒙了，我这摆的多啊！哎，宝贝，你呢？